โดยช่วงเช้าวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 นายสมมาตร มั่งคั่งนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลได้เป็นประธานในการประกอบพิธีทอดผ้าป่ากระทงณวัดป่าหวายทุ่งตำบลป่าตาลอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีซึ่งร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีประชาชนในพื้นที่นะครับจัดขบวนแห่กระทงไปตามหมู่บ้านด้วยการเชิญชวนชาวไทย ที่เป็นชาติพันธุ์นะครับลาวเวียงร่วมในขบวนพร้อมกับถือกระทงที่ประดิษฐ์กระทงที่ทำด้วยวัสดุที่ย่อยสลายง่ายรำฟ้อนแห่ไปรอบหมู่บ้านด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสจากนั้นนะครับได้ร่วมกันทอดผ้าป่ากระทงที่ศาลาการเปรียญวัดดังกล่าว ก่อนที่จะมีการประกอบพิธีลอยกระทงในช่วงเย็นของวันที่ 19 นะครับพฤศจิกายน 2564 ซึ่งเป็นวันลอยกระทงนะครับสำหรับการจัดขบวนแห่ในครั้งนี้นะครับอาจจะไม่ยิ่งใหญ่เหมือนกับทุกปีเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ก็ยังคงมีการทอดผ้าป่ากระทงที่สืบทอดกันมาเป็นประเพณีกันยาวนานของพี่น้องชาวลาวเวียงนอกจากนี้ครับยังได้มีการทอดข้าวเม่า จำหน่ายให้กับผู้มาร่วมงานแล้วก็นำรายได้ไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของวัดป่าหวายทุ่งซึ่งถือว่าเป็นอีกสีสันของการประกอบพิธียังเป็นการอนุรักษ์การทำข้าวเม่านะครับแบบโบราณนับเป็นอาหารหารับประทานยากด้วยครับ